โอ้
ก๊อตโพลายกระทิงเอาให้ทันนะใครจะลูกรีวิว
ย
เอาให้ทันนะคะลูกค้า ขออนุญาตขยับกล้องลงต่ำนิดนึง
ปลายกระทิง
สีสดมาก สีสดมากกระสอบประมาณสองร้อยตัวลูกรีวิวส่งฟรีอีกแล้วมาจ้ะพาไป สีเข้มๆสกอตเพียมนะคะตัวนี้ป้ายกระทิงนะคะ
มาจ้า นี่
ประมาณสองร้อยตัวกระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยตัวใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยสินค้าจะส่งทุกวันนะคะตัดยอด สองโมงสามโมงแล้วแต่รอบนะคะถ้ามีรอบแบบว่าออกรถเพิ่มนะ
ดูใหม่มากเลย สกอตเยอะมาก
Free size ใช่ไหมคะ free size
สกอตเพียบ ลูกค้าดูชั้นผ้าก่อนได้เลยนะคะลูกรีวิวส่งฟรีค่ะดึงสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง กระเถิบสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งโอเคลูกค้าจะได้เห็นขาชัดๆนะคะลูกค้า สองพันห้าร้อย บาทนะคะลูกรีวิวส่งฟรีคละแบบคละไซส์
ไม่ต้องมองมันเดียวกันเลย
ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะกระสอบปนแบรนด์อยู่แล้วโอ้ยนี่ก็เข้าเข้าธีมเลยเข้าธีมคริสต์มาสเลยตัวนี้เป็นผ้าสำลีบางนะคะลูกค้าสกอตปนลายผ้าสำลีบางเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
นี่การ์ตูนน่ารักน่ารัก
สกอตเยอะ ผ้าใหม่กริบ ความผ้าใหม่นะคะลูกค้า
ดู
ผ้าไม่หนาเลยนะผ้าใหม่เลยนะ
ฮะ
ปนแบรนด์ด้วยนะคะลูกค้า
สำลีสำลีบางอ่ะสำลีบาง
สำลีบาง
บางจริง
บางจริงๆนะลูกค้ามันไม่ได้หนาตึบนะ นี่นะใส่กันหนาวได้ดีนะช่วงนี้นะคะลมเย็นๆมาแล้วลายสกอตใส่ไม่มีเอาแน่นอนเปิดให้แล้วนะใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
นี่
สวยตะโกนจริงๆสกอตบึม เข้ามาเรื่อยๆนะคะสำหรับกางเกงสกอตปนลายป้ายกระทิงป้ายขายดีอันดับหนึ่งของที่ร้านเลยบอกเลย ไอแอล
ไอ้ เจอแฝดเจอแฝด
มีลูกค้าบอกให้เปิด นี่หวานหวานใช้ใส่ได้หญิงใส่ได้นะคะลูกค้า ส่งทุกวันทั่วประเทศลูกค้ามารับหน้าร้านเลือกกระสอบได้ตามสบายหรือว่าจะให้จัดส่งก็ได้ทั่วประเทศนะคะ
โอนาวีค่ะยังป้ายห้อยเลยค่ะ
เริ่มดูแบรนด์
เจ๊ขอกินนะ
โจ ใหม่มาก
กิน เอส แอล เมื่อกี้ที่น้องลองกิน
สกอตเยอะมากลูกค้า นี่ สกอตบึ้มเลย
กระสอบหนึ่งสองร้อยตัว F Review อ่ะพี่อาริยาโอ้ไวมากเก็บเลยไหม
นี่
เก็บเลยไหม F Review เอาไป
ยกเลยได้นะฮะ
ส่งวันนี้ไหมพี่อาริยา
สวยมากสวยมากค่ะ
ผู้สกอตเยอะมาก
อืมสกอตเยอะเอง ไม่ได้เลือกเลยนะบอก หยิบมาเลยนะคะ
ยางดีเอลดีค่ะ
นี่
อืมเอวยางเอวเชือกเอ วผูกนะคะ ลูกค้าใครรับอีกแจ้งนะ
ตัวอะไรวะ ลูกฮูกลูกฮูก เกินปุ้ยหมุย โอนาวี
ผ้าสวยจะตายลูกค้า สีสดด้วยนะ
นี่อะไร นี่ดูดิดูสีเขียวเขียวนี่ อ่าฟ้าอมเขียว
ม่วงก็น่ารักม่วงม่วง
นี่ โอ้สกอตเยอะจริงครับลูกค้านี่
ฝาก กอดเยอะจริง
ไม่ต้องสกอตเลยเฮ้ย
ชอบสีน้ำเงิน
ดู
หืม ได้ได้ค่ะพี่ระยาได้ค่ะ
การ์ตูน ลายการ์ตูนค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในสกอต
น่ารักมาก
นี่ ดอกไม้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ จะเป็นลายสกอตจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นลายสกอตนะคะ
นี่
ตัวนี้เรียกผ้าสำลีบางนะคะ ลูกค้า ผ้าสำลีบางค่ะ จะเน้นลายสกอต ส
นี่สกีอต
ฉ่ำๆ เข้มๆ สองพันห้าร้อย บาทนะ ลูกค้าใครรับอีกไหมคะ
สองพันห้าร้อยบาทเองตกตัว สิบกว่าบาท
ตกตัวประมาณสิบเอ็ดบาทลูกค้า
โอ้โหเอาไปขายนี่ได้กำไรครึ่งหนึ่งเลยนะครึ่งต่อครึ่งเลยเนี่ย
ตัวประมาณสิบบาทนะ หลักสิบนะคะ ลูกค้า
ขายก่อนรวยก่อนนะครับ ขายที่หลังรวยที่หลัง
ตัวรีวิวไปแล้วนะคะ พี่บีเอ็มจ๋า พี่อริยาได้ไปแล้วนะคะ สกอตปนลายงานขายดีขายได้ตลอดเวลาลูกค้าไปม้วนนะคะ ลูกค้า
โอ้ดูสกอตเยอะ
แค่ไปม้วนม้วนขายก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้แล้วนะคะ สีสดใหม่ฉ่ำ
การ์ตูนนี่ก็น่ารักนี
ลูกค้าแค่ดูชั้นผ้าก็พอ
่
เห็นไหมสกอตบานเลย แก๊ปค่ะ บนแบรนด์แบรนด์บึม แค่จะไม่ต้องแงะแบรนด์ให้ดูเลยแบรนด์เยอะมาก
นี่คาจำหวานหวาน
หวานหวานจ้ะหวานหวาน สะบัดเร็วหน่อยนะคะ คุณขาแบตจะหมดจริงๆค่ะ
นี่ สีเจ็บอันนี้เจ็บไม่ใช่หวานเจ็บ
หวานเกิน
หวานเกิน
หวานฉ่ำเกิน
สกอตเยอะเกิน
ป้ายห้อยเยอะมาก
มีใครรับอีกไหมคะลูกค้า อุ้ยตัวนี้สวยสีสวยสีสวย อ่า
เฮ้ยแฟดเกือบแฟด นี่เกือบแฟด
คู่แฝดเหรอ เออ ใส่เป็นแบบกางเกงคู่รักอ่ะ ขายแบบกางเกงคู่รักลูกค้าค่ะ
นี่ โปโลนี่วะอีลาบ
ไปหน่อยโปโลก็มา
ไม่ใช่อีลาบ
โปโล เอช แอนด์ เอ็ม โอ Navy แก๊ปเกิบมีหมดพี่ ลายลิขสิทธิ์ลูกค้าลุ้นเอาลายเสือ
นี่ อีลาบ
ลายแมว
อะไรเหรอมาลายเหรอ
เสื้อลาย
ลายปลา ลายคริสต์มาสมาหมดนะคะลูกค้า
แต่ส่วนมากลายสกอตเยอะ
สกอตสีเข้มๆ ลายฉำๆ
สกอตเย่อะป้ายห้อยเยอะ
สีเจ็บๆ ป้ายกระทิงค่ะ เข้าตลอดไม่มีเก่าเก็บลูกค้าใหม่ตลอด รีวิวทั้งปี รีวิวเยอะไม่อัน
โห ยังไม่ถึงครึ่งเลยปะเนี่ย
พี่เกดสกอตปนลายสองพันสามตัวนี้สองพันห้า
เยอะมากอ่ะ
เอออีลาไปแล้ว
นะคะ ตัวนี้สองพันห้าถ้าสกอตปนลาย cotton จะสองพันสามตัวนี้จะเป็นผ้าสำลีบางค่ะ ถ้าผ้าสำลีบางสองพันห้าใครรับอีกแจ้งได้เลยนะ
โอนาวีโอ้โหสวยตัวนี้สวย
แบรนด์บึมอยู่แล้ว ตัวนี้รีวิวเยอะมากเปิดบ่อยมาก
ผ้าใหม่ผ้าใหม่
รีวิวลูกค้าเยอะ รีวิวร้านเยอะ
โทษ
สามารถไล่ดูได้เลยนะคะ ตั้งแต่แบบหลายปีที่จะเปิดมาเนี่ย กระทิงคือยืนหนึ่งเลย กระทิงอินซีส้มดอกไม้คือยืนหนึ่งอยู่แล้ว
นี่
ลูกค้าแบบสามารถไล่ดูได้เลย เราเปิดบ่อยมาก อันนี้เมื่อกี้ลูกค้าบอกให้เปิดให้ดูนะคะ
เนี่ยปลายหอยมาก
สำหรับล็อตใหม่ก็เลยเปิดให้ดู
ดูดิ ปลายหอย
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ฉ่ำก็ฉ่
โอนาวีด้วย
โอ้ยสีเขียว
ำใครรับอีกบอกกระสอบประมาณสองร้อยบวกได้เลยนะคะสี่สิบห้ากิโล ก็อตคอน cotton เมื่อเช้ามีลูกค้าเหมาไปแล้วอะพี่เกด แต่เดี๋ยวมาใหม่นะสักสองวันสามวันจะมีมาอีกนะคะ cotton cotton เมื่อเช้ามีลูกค้าเหมาไปแล้วนะคะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวฝั่งหกเจ็ดว่าจะมีหรือเปล่า แต่ตรงนี้พอดีหนูมารีวิวโกดังฝั่งร้อยสี่ฝั่งร้อยสี่หมดละ cotton สวยนะ cotton สองพันสามแต่ว่าความสกอตเขาจะน้อยกว่า
นี่
ถ้าใครชอบเน้นสกอตผ้าสีเข้มๆหนูแนะนำเป็นผ้าสำลีบางนะคะ
แต่ก็
มันจะไม่ได้หนามากแต่ว่าเขาจะสีเข้มกว่าระดับหนึ่ง
ไม่ได้หนามาก
แล้วก็
ใช่
จะสกอตออกเยอะกว่า ผ้าสีจะฉ่ำกว่านะคะ
ใช่
ใครชอบเน้นสกอตน้องแนะนำเล่นสำลีบางสองพันห้าแต่ใครชอบแบบ
ดู
<laughs> พี่อีไม่ทันไง
มีลูกไหมมีฮะ
ลูกใหม่ไหม
ลูกใหม่ก็สวยเหมือนกันค่ะลูกค้า
ลูกใหม่ไหม พี่ไม่ทัน หนูก็ว่า พี่อารยาเอฟคนแรกตลอดเลยเฮ้ย
โอ้โหเยอะมาก
พี่อารยาได้ตลอดเลย พี่อารยาซื้อทุกวัน บอกเลย พี่อารยานี้หนึ่งนะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ วี วี ไอ พี
วี ไอพี
ซื้อทุกวัน วี วี ไอ พี นะคะ
วัวน้อยมาน้อย
พี่อีฟเอาไปเลย ไม่ต้องรอรีวิวก็ได้ลูกใหม่ก็สวยเชื่อน้อง
ด็อกพันด็อกพันด็อก
เอาไปเถอะ สวยจริง กระทิงอ่ะ แล้วเข้าเข้านางเข้าตลอดนางมีขายทั้งปี
ดูโอ้โห
cotton spandex อืม คือปกติอ่ะพี่เกด cotton อ่ะมันจะเป็น cotton ผ้านิ่มกับ cotton ผ้าบาง ผ้าบางเหมือนผ้าปูที่นอนนะคะพี่ กับผ้าต้น cotton ผ้านิ่มสองตัวนี้จะปนอยู่ในกระสอบเดียวกันอยู่แล้ว หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสเปนเด็กหรือเปล่านะ แต่เป็นเป็น cotton ผ้านิ่มกับ cotton ผ้าบางเนาะ
นี่ สลานตะขอ
มันจะปนอยู่ในกระสอบสกอตปนลายสำหรับ cotton แต่ตัวนี้สำลีเขาก็ไม่ใช่ว่าสำลีเป็นผ้าฟลีซนะ
โอ้โห
ตัวนี้เขาเป็นสำลีผ้าบางนะคะ
ใส่นอนเนี่ยโคตรเฟียวเลย
ผ้าจะแบบว่า นิ่ม แต่ข้อดีของเขาคือสีเขาสดและสกอตเขาเยอะ ใครเล่นสกอตนี่คือต้องเอา ต้องเอาสำลีบาง แต่ใครไม่เน้นสกอตจะใช้ cotton ก็ได้นะคะ
นี่
แบรนด์เยอะแน่นอนไม่ขออนุญาตไม่แงะแบรนด์นะ ใจอยากให้ให้ให้พี่ๆเห็นชั้นผ้าอยากให้ดูสี
ใช่ไม่ต้องดูแบรนด์แบรนด์เยอะอยู่แล้ว
ดูความสวยของนางแบรนด์เนี่ยเยอะเพราะว่าเปิดเนี่ยเกินยี่สิบสามสิบกระสอบที่รีวิวมาแล้วนะ เปิดบ่อยจนหลายคนเบื่อไปแล้วนึกว่าหนูขายแต่กางเกงนะ พยายามจะเปิดให้มันหลากหลายเนาะพี่อีฟพี่อีฟเอาไง เอาอีกไหม แน่ จำไม่รู้ว่ามีรู้สึกว่าพี่สองสามคนบอกให้เปิดสกอตปนลายให้ดูหน่อยวันนี้สองสามคนก็เลยเปิด เปิดบ่อยอยู่นะพี่ตัวสกอตปนลายเปิดบ่อยมากเลยเนาะพาเนาะ
ใช่
เปิดบ่อยกลัวลูกค้าเบื่อไม่ใช่เลยหรอกแต่มีนะคะ
เปิดบ่อยมาก
ลูกค้าขายทั้งปีรับได้ทั้งสองโกดังนะคะ มีขายทั้งปี
หกสิบเจ็ดก็ได้ร้อยสี่ก็ได้
หกสิบเจ็ดก็ได้ร้อยสี่ก็ได้มีของทั้งสองที่อยากได้ป้ายไหนแจ้งมาป้ายหลักๆสามสี่ป้ายมีเรามีตลอดขายทั้งปี
พอ พอให้บอก
ขอให้บอกอยากได้อะไร มาถึงอยากมาเลือกเลือกได้เลย เลือกลูกได้เลยนะไม่ได้เลือกผ้าข้างในนะพี่นะ
ได้เลือกได้
<laughs> เนี่ยเราโชว์ให้ดูทุกตัว ร้านเราชัดเจนนะพี่โชว์ให้เดี๋ยวตัวแรกจนตัวสุดท้ายฉะนั้นพี่ไม่ต้องกลัวผ้าหายแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนจะให้เก็บก็เก็บให้ได้นะ ไม่โชว์ก็ได้เผื่ออยากจะเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่
นี่
เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีเข้มสีอ่อนเขาจะน้อยค่ะสำหรับกระทิงใครชอบเน้นๆสีเข้มน้องแนะนำตัวนี้นะน้องหมาสวยมาก
สวย สวย ว่าไงวัยรุ่นจะไป
รุ่นจัดไปลูกค้าตัวนี้ขายดีลมหนาวๆอย่างเงี้ยนะใส่คู่กับสเวตเตอร์ก็ได้ใส่คู่กับเสื้อยืดก็ได้ใส่นอนใส่เที่ยวใส่ไปเที่ยวได้หมด
ตัดออยยิงตัดออยสบายเลย
ใส่ตัดอ้อยอีกแล้วเหรอ
ตัดออยสบายเลย
ตัดอ้อยอีกแล้วเหรอได้หมดนะลูกค้านะตัวนี้เป็นสินค้าขายดีขายได้ทั้งปีนะคะลูกค้า ใส่ไปเที่ยวได้ใส่นอนก็ได้เก๋ๆชิลๆคู่กับเสื้อยืดออกไปเลยค่ะเดินไปเซเว่นค่ะ กางเกงสก๊อตบนลายผ้านิ่มไม่ต้องมานั่งวัดทรงวัดอะไรใส่สวมตูดได้ก็ไปเลยค่ะเซเว่นค่ะ
ใช่
ลมเย็นมาแล้วเราต้องจัดนะสก๊อตปนลายนะ
ถ้าลืมไอ้ถ้ารวมอ่ะนี่เขาจะไม่เชือกให้
อ่าบางตัวเป็นเอวยืดเอวยางเอวเชือกเอวผูกนะคะเอวจะประมาณนี้ลูกค้าวัดสะโพกขาอย่างเดียวพอ
รัด นี่ตัวนี้สวย
แต่ส่วนใหญ่จะบอกไซส์อยู่แล้วนะคะอุ้ยสีฉ่ำเกินเธอ แซนต้ามาเลยจ้ะ นี่มาอีกแล้วคริสต์มาสมาจ้ะ สองพันห้าร้อย บาทกับกระสอบป้ายกระทิงนะคะตัวนี้เป็นสำลีบาง
เสื้อดาว เสื้อดาว
ผ้าเป็นผ้าคอตตอนป้ายกระทิง สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจะเอาผ้าอะไรรบกวนแจ้งแอดมินด้วยนะคะเพราะว่าสินค้ามีสองประเภทมีทั้งคอตตอนและสำลีนะคะ สองพันห้าร้อย บาท
แต่คัดตอนเท่าไหร่นะพี่
เร็วสวยจังเลยคอตตอนสองสามพอขายเอาอะไรคะขายเอามัน
สองแสนพอ เอามันไม่ต้องเอากำไรฮะเอามันครับผม
ขายเอาสังคม
ขายจากค่าแรงลูกน้องอย่างเดียวเลย
ขายเอาสังคมอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ใครเอามันนะฮะ
ผ้าสวยน้องจะบอกตัวถูกก็มีนะ อยากได้พันเก้าก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ไม่ขาย เอาไว้แจกลูกค้าเออ
เราเราปีใหม่เราปีใหม่
เอาปีใหม่เดี๋ยวเอากระสอบถูกๆมาขายเอ้ยน่ารักแก้ววาย
อ่า นี่ตัวนี้เจ็บนี่
ขาลีบมากเลยค่ะข้างหนึ่งโอริโอเหรอคะ <laughs> เออ
นี่
สารป้าว่ะ น้องใหม่นะคะ น้องใหม่ไฟแรง ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ไอตาอยู่บ้านนู้นนะยายตาอยู่บ้านนู้นนะยายตาไม่ตาม ยายตาไม่ตามมา
ยายมาเลย
เดี๋ยวมาโดนตามตัวอีก
นี
เอ่้ยหูมีทั้งหวานทั้งคมเข้มโอ้ยสวยวะ
โอ้ย
อะไรอ่ะเอ
สวย
อ สวยว่ะ เนี่ย แมนแมนใส่นะลูกค้านะ สีโคตรเจ็บ
นี่
สีโคตรเจ็บ
โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ลายพราง
ลายพรางจ้ะใส่เข้าป่าค่ะ
นี่ เมาคีล่าสัตว์
ไป
เนี่ยเมาคีล่าสัตว์
ลูกค้าใส่ไปแคมปิ้ง อ่า
อ่าได้หมดเลยนี่โอ้
ใส่ไปแคมปิ้งจ้ะ
เมาคีล่าสัตว์ฮะ
ไป
ช่วงนี้เขากำลังออกอันนี้กันนะแคมป์กัน เขากำลังฮิตนะอากาศเย็น
ใกล้หมดแล้วนะ
นี่ไก่หมดแล้ว
กระสอบหนึ่งคร่าวๆประมาณสองร้อย สองร้อยบวกก็มีนะคะลูกค้า
ไก่จะหมดแล้วครับ
บางคนก็ได้สองร้อยยี่สิบเนาะ แล้วแต่กระสอบสี่สิบห้ากิโลนะคะ ตัวนี้ป้ายกระทิง หมดยัง หล่นข้างหลังเปล่า
ยังยัง
มีอีก
ไม่มีกักนะฮะ
เอาให้ดูทุกตัว ไม่เก็บ ไม่เก็บ ลูกค้าโชว์หมด สายโชว์ ขี้อวด
นี่ไงฝ่ายอยู่ไหน
สายขี้อวดโอเค หมดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ